เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีต ปัจจุบัน อนาคตนะคะ ไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้แนะนำชาวราศีเมษนะคะ สำหรับไพ่ในอดีตใบแรกคือ 7 ดาบ Wheel of Fortune Temperance The Fool และก็ต่อมาด้วย Knight of Pentacles สำหรับไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีเมษนั้นนะคะ อาจารย์เห็นว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางทีคุณไปเจอกับคนที่แบบ กลับกลอกคนที่ต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ชาวราศีเมษหลายคนนั้นเสียใจกับความรู้สึกแบบนี้มาเยอะแล้วนะคือมีประสบการณ์โดยตรงเลยนะบางคนนะเข้ามานะอาจจะต่อหน้าดูแลดี take care ดีพูดจาดีนะคะพูดจาหวานหูเลยแหละนั่นนี่นะแต่พอลับหลังไปเขาคบกับอีกหลายคนแล้วมีหลายคนที่เขาคบพร้อมๆกับที่เขาคบกับคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะพูดง่ายๆว่าลับหลังเขาเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลนะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเนี่ยเปรียบเสมือนเหมือนปลาไหลเลยนะคะปลาไหลเราพยายามจับเท่าไหร่มันยิ่งลื่นใช่ไหมประมาณนั้นเลยนะคะ นะ แล้วสำหรับไพ่ใบนี้นะคะคุณโดนขโมยความรู้สึกนะคะบางคนเสียผลประโยชน์นะคะจากการไว้เนื้อเชื่อใจไม่ว่าจะเป็นแฟนกันหรือคนรักกันนี่แหละนะคะคนที่ทำให้คุณเสียใจมากที่สุดไม่ใช่คนอื่นไกลเลยคือคนที่คุณรักมากที่สุดในอดีตนั่นแหละนะคะต่อมาคือ Wheel of Fortune ใบนี้นะเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะ หมายความว่าในอดีตนั้นนะคะมีบางคนนะคะการได้มาเจอการได้มาคบกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะแล้วก็มีการแยกย้ายกันไปนะคะพูดง่ายๆว่าอาจจะเลิกกันหรือพูดง่ายๆว่าอาจจะแยกย้ายกันไปเติบโตหรืออะไรก็แล้วแต่ในกรณีนี้แต่อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นกงล้อที่แบบ ถ้าคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันแล้วยังไงคุณสองคนก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะยังไงยังไงพรหมลิขิตก็หาคุณสองคนเจออยู่แล้วนะคะบางคนอาจจะคิดว่าโอ้เราคงแคล้วคลาดกันแล้วแหละนะคะเธอก็อยู่ไกลแล้วฉันก็อยู่ไกลแล้วคงไม่มีโอกาสกลับมาเจอกันแล้วนั่นนี่นะคะขอให้คุณเชื่อในพรหมลิขิตนะคะถ้าคุณสองคนเป็นคู่กันยังไงยังไงก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมถึงแม้ว่าแยกย้ายกันไปแต่งงานมีลูกมีครอบครัวกันแล้วแต่ในช่วงบั้นปลายชีวิตอาจจะกลับมาเจอกันแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้นะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ ต่อมา Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันไพ่ใบนี้นะคะแสดงถึงความลังเลใจสับสนกังวลใจนะคะกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกโดยเฉพาะคนที่มีโลก2ใบนะคะอันนี้ขีดเส้นใต้เลยสำหรับคนที่มีโลก2ใบในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณกลัวตัวเองนั้นโอ้ กลัวทิ้งคนนี้ไปแล้วอีกคนนึงที่เราไม่ได้เลือกล่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สับสนกังวลใจอยู่พอสมควรในเรื่องของที่อยู่อาศัยมีชาวราศีเมษหลายคนมีการย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่หรือมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องบ่อยๆในช่วงอดีตด้วย นะต่อมาเป็นไพ่ The Fool ใบนี้นะอาจารย์อยากจะบอกว่าคุณเป็นคนร่าเริงสดใสและก็เป็นคนที่รักอิสระมากๆนะคะแล้วรักการผจญภัยนะคะการเดินทางแนว adventure นั่นเนี่ยโดยเฉพาะชาวราศีเมษเนี่ยจะชอบมากๆ moment ประมาณนี้และนะคะในเมื่อคุณเป็นคนประเภทนี้นะคะแล้วมาเจอกับแฟนหรือว่าคนรักที่จะต้องมา control ชีวิตคุณหรือว่าจะต้องมาคอยถามตลอดเวลาว่าตอนนี้อยู่ไหนเลิกงานแล้วทำไมไม่กลับบ้านนั่นนี่พยายามตีกรอบให้คุณอยู่ในกรอบตลอดเวลาเนี่ยชาวราศีเมษจะไม่ปลื้มมากๆนะคะนะไม่ชอบให้แฟนหรือคนรักมา control ชีวิตเลยนะคะปล่อยให้ฉันเป็นตัวของตัวเองคุณ ควรที่จะมีช่องว่างให้กับความรักมีช่องว่างพื้นที่ space ให้กับฉันบ้างถึงแม้ว่าฉันจะรักคุณมากแค่ไหนถึงแม้ว่าเราจะแต่งงานกันแล้วหรืออะไรก็ตาม moment ประมาณนี้นะคะเป็นสิ่งที่เรียกร้องจากใจของชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่เป็นแบบนี้นะคะต่อมาเป็นไพ่ Knight of Pentacles ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าเป็นความรักที่ กล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่กล้าทุ่มเทนะเรียกง่ายๆว่าเทหมดหน้าตักเลยก็ได้นะเพื่อความรักเพื่อคนรักทำได้ทุกอย่างนะอารมณ์โมเมนต์ประมาณนั้นเลยแล้วแถมเป็นชาวธาตุไฟอยู่ด้วยนะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยนะคะความรักจะเป็นประมาณนี้นะคะไม่ได้แบบทุ่มเทให้ครึ่งๆกลางๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะรักฉันก็รักฉันก็ทุ่มเทฉันก็กล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุนไม่ว่าจะลงทุนในเรื่องความรักลงทุนในเรื่องของ การเงินหรืออะไรก็ตามบางคนเนี่ยแทบที่จะเป็นสายเปย์ด้วยซ้ำไป นะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีเมษส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีธนูนะคะราศีธาตุดินนะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีเมษค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ในช่วงปัจจุบันชาวราศีเมษไพ่ใบแรกคือ โหสองถ้วยเลยนะ Page of Swords Knight of Wands King of Cups แล้วก็ต่อมาด้วย1ถ้วยนั่นเองนะ โอเคมาดูที่ไพ่2ถ้วยนะคะความหมายนัยสำคัญนะค่อนข้างดีอยู่ในตัวของเขาเองอยู่แล้วด้วยนะคะเปรียบเสมือนเป็นตัวตนของชาวราศีเมษรู้ไหมนะคะว่าสิ่งหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีความเพียบพร้อมมีการทำงานมีการเงินอะไรทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว แต่คุณรู้สึกว่าขอแค่มีความรักหรือใครสักคนนึงแหละที่เข้ามาในชีวิตแล้วเขาเข้าใจคุณนะคะเข้ากันได้ดีนิสัยไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะคะขอให้ได้เจอกับคนคนนั้นทีแค่นั้นเองนะคะนี่คือสิ่งที่แบบ ออกมาจากใจชาวราศีเมษนะคะจริงไม่จริงนะคะโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันคุณจะรู้สึกแบบนี้โดยเฉพาะคนโสดขอแค่คนที่เข้าใจคุณแค่นั้นเองนะคะความรักคือความเข้าใจในการเป็นตัวของคุณเองนะคะการยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นได้อะไรแค่นี้นะคะคุณไม่ต้องการอะไรมากมายเลยนะคะนะแล้วบางคู่ชาวราศีเมษเป็นความรักที่แบบ คนที่มีคู่นะคุณเข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นภาพที่น่ารักมากๆบางคนที่กลับถึงกับแบบพร้อมที่จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ได้เลยนะคะโอเคนะต่อมาเป็นไพ่ Page of Swords ใบนี้โดยเฉพาะชาวราศีเมษคนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนะคะเขาคนนั้นนะคะมีความมั่นใจในตัวเองมีจุดยืนในตัวเองมากๆนะคะบางทีคุณจะไปเปลี่ยนความคิดเขาหรือจะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนความคิดเขาได้ยากมากๆอันนี้ต้องใช้เหตุผลค่อนข้างเยอะ นะคะ นะแล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่มีบุตรบริวารลูกหลานของชาวราศีเมษช่วงนี้คือเขาเป็นตัวของตัวเองเขาอาจจะดื้อเงียบหรือบางทีเขาอาจจะดื้อหรือว่าเอาแต่ใจตัวเองไปบ้างก็ค่อยๆสั่งสอนค่อยๆให้เขาได้เรียนรู้ชีวิตของเขานะคะบางทีก็อย่าไป ด่าหรือว่าอย่าไปอะไรมากจนเกินไปนะคะบางทีก็อาจจะทำให้เด็กนั้นแบบ ไปกันใหญ่ได้นะคะก็ค่อยๆสอนเข้าไปเนาะต่อมาคือไพ่ Knight of Wands ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าเป็นการทำงานหรือเป็นการมุ่งมั่นทำอะไรสักอย่างหนึ่งของชาวราศีเมษมากๆนะในช่วงนี้นะคะคุณมุ่งมั่นหรือคุณทำอะไรก็ตามคุณไม่ย่อท้อเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานหรือจะมีการเดินทางเข้ามาบ่อยๆในช่วงนี้ก็ได้ให้ชาวราศีเมษได้เดินทางในเรื่องของความรักถ้าคุณรักใครชอบใครนะ สมมุติว่าถ้ามีแฟนหรืออะไรเงี้ยถ้าเวลาว่างปุ๊บจากการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่คุณพยายามที่จะบึงรถหรือพยายามที่จะไปหาแฟนหรือคนรักได้ทันทีเลยพร้อมมากๆนะคะคือ อยู่ไกลแค่ไหนก็เหมือนอยู่หน้าปากซอยอะนะคะในอารมณ์นั้นเลยนะต่อมาเป็นไพ่ King of Cup ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีเมษอาจารย์รู้สึกว่าคุณจะได้คบหาดูใจหรือกำลังคบก็ได้นะเพราะมันเป็นไพ่ในปัจจุบันนะคือผู้หญิงชาวราศีเมษเนี่ยบุคลิกของคุณที่ผู้ชายคนนี้นะคะที่คุณกำลังจะคบอยู่นี่นะคือเขามีความอบอุ่นนะเขามีความเจน t l eแมนนะคะหรือว่าเป็นผู้ชายที่มีความสุภาพบุรุษนะคะอยู่กับคุณดูแลคุณคุณรู้สึกอบอุ่นนะเมื่อเวลาที่คุณอยู่กับเขาคุณจะรู้สึกแบบนี้นะเขาให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารการกินมากๆคือพูดง่ายๆว่าเรื่องกินเนี่ยเรื่องใหญ่เลยแหละนะคะเขาอาจจะทำอาหารสรรอาหารอะไรอร่อยๆทำให้คุณกินหรือบางทีก็อาจจะพาไปกินนอกบ้านก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมษไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าเวลาที่คุณมีความรักปุ๊บผู้ชายชาวราศีเมษจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นทันทีนะเพราะว่าผู้ชายชาวราศีเมษเป็นผู้ชายชาวธาตุไฟอยู่แล้วด้วยนะคะเวลาเปลี่ยนเวลามีโหมดความรักความโรแมนติกเข้ามาอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างโรแมนติกคนหนึ่งเลยนะผู้ชายชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันนะคะหรือสรรหาความโรแมนติกบางทีก็อยากเซอร์ไพรส์แฟนนั่นนี่นะคะในช่วงนี้จะเป็น moment ประมาณนี้อยากรักอยากเอาดูแลเอาใจใส่แฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะมันเป็นความแบบ ที่อยากแสดงออกให้เขาเห็นนะด้วยความรักความหวังดีความรู้สึกของตัวเองนะเป็นประมาณนั้นนะต่อมาเป็นไพ่ Eight of Cups ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันโดยเฉพาะคนที่มีคู่เนี่ยนะคะคุณรู้สึกว่าแฟนหรือคนรักของคุณเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณนะหรือแฟนของคุณรู้สึกว่าคุณนั้นเข้าไปเติมเต็มชีวิตของเขาหรือไม่นะคะเพราะว่ารู้สึกแบบ ฉันเข้ามาแล้วฉันรู้สึกแบบชีวิตมันดูมีคุณค่าขึ้นนะดูมีเป้าหมายในชีวิตมากยิ่งขึ้น ดูแบบ ไม่ได้เลื่อนลอยเหมือนในอดีตที่ผ่านมาตอนที่ยังไม่ได้เจอคุณหรืออะไรประมาณนี้แล้วแถมคนรักของชาวราศีเมษจะนำความโชคดีมาให้กับคุณด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือเป็นการ ทำอะไรก็แล้วแต่จะได้ทั้งกำลังใจกำลังทรัพย์ด้วยแหละบางทีนะคะอันนี้คือความรู้สึกดีๆของคนที่แบบมีคู่นะคะ นะ นี่ก็เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมษส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ก็คือในเดือนตุลาคมของชาวราศีเมษนั่นเองนะ ไพ่ใบแรกใน เดือนตุลาคมของชาวราศีเมษได้แก่ Queen of Cups King of Cups 4เหรียญ9เหรียญและก็ต่อมาด้วย Eight of Cups ขึ้นอีกแล้วโอเคนะ สำหรับในเดือนตุลาคมนะอาจารย์อยากจะบอกว่าผู้หญิงชาวราศีเมษนั้นนะคะ คุณเวลาที่คุณมีความรักหรือการที่จะ อยากจะได้รับการยอมรับจากคนที่คุณรักบางทีคุณก็รู้สึกกังวลนะว่าตัวเองนั้นจะทำหน้าที่แฟนหน้าที่ภรรยา หน้าที่แม่ที่ดีของลูกๆแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกิดกรณีของบางทีอาจจะคิดมากด้วยนะกังวลสับสนนะบางทีก็คิดมากไปก่อนนะบางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะอันนี้คือคำเตือนจากอาจารย์นะผู้หญิงชาวราศีเมษไม่ควรที่จะคิดมากกังวลสับสนไปก่อนนะบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นด้วยซ้ำไปนะบางทีมันอาจจะบั่นทอนความรู้สึกของคุณได้เพราะว่าในช่วงนี้คุณอารมณ์เซนซิทีฟค่อนข้างง่ายด้วยนะคะแล้วอาจารย์อยากจะบอกว่าใครก็ตามที่เข้ามาส่องนะคะที่มีแฟนเป็นสาวชาวราศีเมษนั้นคุณควรรู้ไว้เลยว่าเธอเซนซิทีฟง่ายในช่วงนี้การใช้คำพูดคำจาการที่คุณพูดจาประชดประชันหรือทำอะไรก็ตามในเรื่องของคำพูดการกระทำเนี่ยเธอจะเก็บเอามาคิดเป็นอย่างมากเลยมากเป็นกว่าปกตินะคะอันนี้ต้องระวังด้วยนะ แล้วกรณีของผู้ชายชาวราศีเมษไพ่ใบนี้คือบอกให้รู้ว่าคุณ ได้มีโอกาสคบหาดูใจกับผู้หญิงที่เรียบร้อยหรือชอบผู้หญิงที่ค่อนข้างเรียบร้อยนะคะเพราะว่าผู้ชายชาวราศีเมษนั้นเป็นชาวธาตุไฟอยู่แล้วมีความแอคทีฟสูงไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะกระตือรือร้นตลอดเวลาจึงชอบสิ่งที่มันอาจจะตรงกันข้ามกันกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบผู้หญิงเรียบร้อยชอบผู้หญิงที่มีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะเก่งงานบ้านงานเรือนหรือทำความสะอาดบ้านดูแลบ้านดูแลลูกดูแลคุณได้เป็นอย่างดีอะไรประมาณเนี้ยนะชอบประมาณนั้นต่อมาจะเป็นไพ่ Knight of Cup ใบนี้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าเอ๊ะ เมื่อไหร่ความรักจะเข้ามาสักทีเมื่อไหร่จะได้เจอกับคนที่แบบ รู้สึกดีๆกับคุณสักทีนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้อาจารย์บอกเลยว่าคนคนนี้จะเข้ามาหรือกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเขาน่าจะเป็นคนทางไกลเลยแหละนะน่าจะเป็นคนต่างจังหวัดการต่างถิ่นต่างที่เลยแหละหรือต่างประเทศก็ได้นะในกรณีนี้นะคะนะในเบื้องต้นอาจารย์รู้สึกว่าเป็นไพ่ถ้วยที่แสดงถึงความรักความหวังดีนะคะคือความรู้สึกจริงๆของเขาที่เขาจะแสดงออกต่อคุณนะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีไม่ได้เหมือนไพ่เหรียญไพ่ไม้อะไรไพ่ดาบต่างๆนานาไพ่ถ้วยนี่ถือว่า เขาคือมีความรู้สึกที่ดีที่จะหยิบยื่นให้คุณที่จะมอบความรักความหวังดีอะไรให้คุณประมาณนี้เลยนะคะเขาเป็นคนที่บุคลิกดีคนหนึ่งเลยนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งหรืออะไร มากมายนักแต่เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะปฏิบัติหรือแสดงให้เห็นเลยว่า ฉัน หนูผมนะคะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโมเมนต์ประมาณนั้นเลยนะคะหรือบางทีเขาอาจจะเข้ามาจีบหรือพยายามแบบ เจอกัน ในระหว่างที่แบบคุณสองคนเดินทางออกไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นต่างที่อะไรแล้วบังเอิญมาเจอกันอย่างเงี้ยก็ได้นะโมเมนต์นั้นก็ได้ต่อมาเป็นไพ่สี่เหรียญ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่านะ ชาวราศีเมษนะคะ มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่ หวง ขี้หึงนะคะขี้เหนียวขี้ระแวงขี้ระวังโอ้โหมาครบเซตเลยสำหรับคนคนนี้และแถมเป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์ด้วย มีคนเยอะแยะมากมายนะคะหรือเขาคบอยู่กับคนอื่นด้วยนั่นนี่นะแต่ว่าก็ยังคบกับคุณไปด้วยแถมก็กักคุณเอาไว้ด้วยอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ยอมปล่อยให้คุณแบบ ไปมีชีวิตของตัวเองหรือไปมีแฟนใหม่หรือไปมีคนที่เขาจริงจังกับคุณอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบตัวเองนั้นก็คบอยู่กับคนหลายคนอาจารย์เรียกคนคนนี้ว่าคนเห็นแก่ตัวนะคุณอาจจะได้เจอกับเขาก็ได้ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ถือว่าเป็นไพ่เตือนนะคะให้กับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายชาวราศีเมษเลยนะคะถ้าคุณเจอกับคนคนนี้หนีออกห่างให้ไกลนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆทั้งที่ตัวเองก็มีคนคบคนคุยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังกักคุณเอาไว้อยู่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่เก้าเหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์มองเห็นว่าชาวราศีเมษโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะคะคุณมีความสุขในระดับหนึ่งแล้วนะคะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตของคุณนะถ้าคุณมีเงินเดือนที่ดีมี ธุรกิจส่วนตัวของตัวเองหรือพอที่จะมีเงินเก็บเงินใช้มีความมั่นคงในชีวิตในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะคุณคิดว่าคุณสามารถดูแลตัวเองได้อยู่กับตัวเองได้มีความสุขได้นะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่กับ แมกไม้ดอกไม้ใบหญ้าหรือสวนอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะนี่คือความรู้สึกของผู้หญิงชาวราศีเมษแค่นี้ก็ทำให้คุณมีความสุขแล้วนะขอแค่มีเงินมีศักดิ์ศรีมีความมั่นคงทางการเงินนะคะนี่สำหรับคนที่แบบ moment ที่แบบยังคงโสดอยู่นะและก็สำหรับ moment คนที่แบบ มีแฟนแล้วนะคะหรือมีคนรักแล้วในกรณีนี้ก็คือคุณสามารถดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งนะฉันเป็นคนที่สามารถทำงานหาเงินเองได้นะคะพอมีเงินเก็บหรือบางทีถ้าแฟนหรือคนรักอยากจะ support คุณในเรื่องของการไปเที่ยวการได้ทำในสิ่งที่แบบคุณอยากจะทำอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะ support คุณได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Cups ใบนี้ก็ขึ้นอีกแล้วนะคะหมายความว่าคนที่มีคู่น่ะดีอยู่แล้วส่งเสริมนะคะนำความโชคดีมาให้กับชาวราศีเมษอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันคือความแบบเติมเต็มซึ่งกันและกันว่างั้นเหอะนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนตุลาคมของชาวราศีเมษไพ่ ส่วนใหญ่นะก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุดินนะ ต่อมาอาจารย์ขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีเมษค่ะ10 ดาบ 5 ถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย King of Swords สำหรับไพ่10 ดาบอาจารย์อยากจะเตือนเลยถือว่าเป็นไพ่เตือนเลยนะคะให้กับชาวราศีเมษในช่วงนี้ตั้งใจฟังให้ดีๆมีโอกาสที่จะโดนหักหลังนะคะจากธุรกิจหรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังจะลงทุนถ้าชาวราศีเมษคนใดที่จะลงทุนหรือทำอะไรร่วมหุ้นกับใครก็ตามในช่วงนี้ขอให้เลื่อนออกไปก่อนนะคะนะ ถ้าคุณลงทุนยังขืนดื้อดึงอยู่เนี่ยนะคะลงทุนไปได้ก็ไม่คุ้มเสียอันนี้อาจารย์ไม่รู้ด้วยนะถือว่าเตือนแล้วนะคะในเรื่องความรักเช่นเดียวกันอย่ารักคนผิดคนหรืออย่าไว้ใจใครผิดคนนะคะคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดในกรณีนี้อาจารย์บอกเลยมีสิทธิ์ที่จะโดนหักหลังโดนหักอกโดนทรยศโดนอะไรต่อมีอะไรอ่ะเหมือนคนที่แบบเห็นไหมภาพเนี้ยดาบแทงเต็มหลังเลยอาการนี่ล่อแร่พอสมควรเลยนะคะเหมือนคนที่แบบ จู่ๆคนที่เรารักคนที่เราไว้ใจ ทำให้เราผิดหวังทำให้เราแบบ มันเป็นความรู้สึกที่มันช็อกแล้วบางทีมันเหมือนมีดาบมาทิ่มแทงเราอะ นั่นเหมือนความรู้สึกแบบนั้นเลยอะนะคะต่อมาเป็นไพ่10ถ้วย สำหรับไพ่ใบนี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือชาวคนรักของชาวราศีเมษก็ได้นะคะที่แบบ รู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันจบลงหรือกำลังจะจบลงก็ได้เพราะว่ามันเป็นไพ่ในเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะนะเพิ่งรู้ว่ารักคุณเพิ่งรู้ว่าเห็นคุณค่าของคุณก็ต่อเมื่อกำลังจะสูญเสียคุณไปแล้วอะไรอะประมาณนั้นอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้นเลยนะคะนะเป็นสิ่งที่แบบมีค่าเป็นสิ่งที่แบบ ฉันน่าจะเห็นคุณค่าคุณเร็วกว่านี้ฉันน่าจะรักคุณให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคนมักจะพูดแบบนี้ในเวลาที่สายเกินไป บางคนบางคู่ในกรณีนี้อาจจะมีการจบความสัมพันธ์แบบงงๆนะงงๆหมายความว่าอาจจะห่างหายหรือหายตัวหายสาบสูญกันไปเลยนะเลิกการติดต่อหรืออะไรกันประมาณนี้ ไม่เงียบคือว่างั้นนะคะคือเป็นการแบบความสัมพันธ์จบแบบงงๆอะนะต่อมาเป็นไพ่ King of Swords ใบนี้นะคะอาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีเมษโดยเฉพาะผู้หญิงนั้นมีโอกาสที่คุณจะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่แบบ เขาไม่ได้เป็นผู้ชายโรแมนติกอะไรมากมายนะเขาเป็นคนที่ชอบปฏิบัติมากกว่าพูดด้วยซ้ำไปนะคะบางทีคุณคาดหวังที่จะให้เขาพูดคำว่ารักคำหวานนั่นนี่เขาอาจจะทำให้คุณอาจจะ ทำได้บ้างนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์ของเขาอะนะไม่ใช่แบบ แนวของเขาอะแนวของเขาคือการปฏิบัติคือการอาจจะพาคุณไปทำ อาหารแล้วก็กินด้วยกันพาไปเที่ยวพาไป ช้อปปิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือการแสดงออกความรักในรูปแบบหนึ่งของเขานะคะ คือถ้าคุณอยากรู้ว่าเขารักคุณแค่ไหนให้ดูจากการกระทำของเขาอ่ะอันนี้คือบุคลิกลักษณะของผู้ชายคนนี้ถึงแม้ว่าเวลาหน้านิ่งๆเขาอาจจะดูซีเรียสเคร่งเครียดมากอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นแนวของเขาด้วยเหมือนกันนะคะนะต่อมาเป็นผู้ชายชาวราศีเมษไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนจริงจังซีเรียสกับในเรื่องของแม้แต่การทำงานหรือแม้แต่ในเรื่องความรักก็ตามโดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมนี้คุณจะออกเป็นผู้ชายประมาณนี้เลยนะคะแข็งแข็งทื่อๆแถมเป็นผู้ชายธาตุไฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็พูดไปโดยที่ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรแถมใจร้อนด้วยหรือมีเรื่องของการตัดสินใจอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะผู้ชายชาวราศีเมษก็ควรที่จะดูนะคะในเรื่องนี้ด้วยนะบางทีการที่คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันอาจจะไปกระทบกระเทือนความรู้สึกนะความรักของคนที่คุณรักได้อันนี้ก็ต้องระวังเป็นอย่างมากนะคะนะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีเมษนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ